สวัสดียามเช้าครับ ขณะนี้เวลาตีหนึ่งยี่สิบเอ็ดนาทีครับ ตามเวลาประเทศเกาหลีใต้ครับ วันนี้เรามาถอนหอมกะดึกครับ เพราะว่าเกาหลีใต้ยังเป็น ฤดูร้อนครับ หอมมันถอนกลางวันมาได้ครับ แดดร้อน คนก็ร้อนครับ หอมก็เหี่ยวครับ เราเลยต้องมาถอนตอนกลางคืนครับ แล้วเป็นถอนเป็นคันครับ สองคันครับ สองคันเต็มก็เลิกครับ แล้วแต่หอมถอนยากถอนง่ายครับ หอมต้นใหญ่หน่อยก็ถอนเร็วครับ ต้นเล็กก็ช้าหน่อยครับ สระน้ำเกาหลีดูดูครับ เกาหลี สระน้ำเกาหลีปูพยางครับดูครับ ความเนียบของเขาครับ ดู น้ำใสแจ้ว นี่ครับสระน้ำเกาหลีใต้ครับ คันแรกเราเต็มไปแล้วครับ เหลือคันที่สองครับ เราตื่นตีหนึ่งไอ้ตื่นตื่นเที่ยงคืนครับ รถออกตีหนึ่งครับ มาถึงนี่ก็ตีสองครับ โรงงานครับ เต็มไปแล้วหนึ่งคันครับ สองพันมัด เหลืออีกสองพันครับ ก็ประมาณแปดโมงเก้าโมงครับ เราก็เสร็จ กลับบ้านครับ นอน แล้วคืนนี้แล้วก็มาใหม่ครับเหมือนเดิมครับ ตื่นเที่ยงคืนครับ รถออกตีหนึ่งครับ มาถึงหน้างานก็ตีสองครับ เรามาไกลครับ ภาคใต้ครับแฮนำครับ วันนี้เรามาไกลครับแฮนำครับแฮนำ บรรยากาศดีครับช่วงเช้า อากาศดีมาก อากาศดีมาก อากาศดีครับ ดูฝั่งนู้นรอบๆครับ บรรยากาศ ตีห้าแล้วครับ ตอนนี้ตีห้ายี่สิบสามนาทีครับ ประเทศไทยก็ตีสามครับ เกาหลีใต้เดินเร็วกว่าครับ เกาหลีใต้เดินเร็วกว่า สองชั่วโมงครับ เต็มคันแรกครับพนักงานรับพักกินข้าวครับ เพิ่มพลังกินกาแฟครับ ต่อด้วยคันที่สองครับ คันที่สองครับ คันแรกเราเต็มไปแล้วครับ เราลุยต่อคันที่สองครับ หอมสวยครับ ดูครับ ต้นสูงมาก เลยถอนง่ายครับ ถอนเร็วครับ แบตเตอรี่ครับ พอเรามาถอนตอนที่สองเราต้องมีแบตสอง โอเคครับ ลุยต่อเลยครับ